อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น หลังจากที่เรารู้จักตัวสภาพขั้วของโมเลกุลพวกนี้แล้วถูกไหม ไอตัวสภาพขั้วเองอ่ะมันก็จะบอกว่าโมเลกุลของสารของเราเนี่ย มันมีแรงยึดเหนี่ยวยังไงเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวครูให้ดูตรงนี้คือแรงยึดเหนี่ยวของสารเนี่ยมันก็สามารถแบ่งได้ออกเป็นแรงภายในถูกปะ แรงภายในก็คือจะเป็นแรงที่ พันธะเนาะพันธะโคเวเลนต์ยึดเหนี่ยวกันเองนี่เรียนเห็นเป็นตัวขีดต่างๆเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าแรงภายใน แต่ว่ามันก็จะมีตัวแรงระหว่างโมเลกุลกันเองเนี่ยที่เชื่อมระหว่างสองโมเลกุลเข้าด้วยกันเนาะ ซึ่งไอตัวแรงภายในเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวพันธะโลหะพันธะไอออนิกแล้วก็ตัว พันธะโคเวเลนต์ถูกไหมที่เราเรียนกันอยู่นะครับ ส่วนไอแรงระหว่างโมเลกุลเนี่ย แบ่งได้หลายประเภทเลยให้ดูหลักๆเลยก็คืออาจจะเป็นแรงระหว่างขั้วนะตัวนี้ เฮ้ยแป๊บนะ เป็นตัวแรงระหว่างขั้วนะครับ ตัวแรงระหว่างขั้วเนาะ โอเคค้างอ๋อโอ้ my god เอาเฉย โอเคตัวแรงระหว่างขั้วนะครับตัวหนึ่งตัวนี้ หรือว่าแรงกระจายหรือว่าแรงลอนดอนเนาะแล้วก็ตัวพันธะไฮโดรเจนเนาะแรงระหว่างโมเลกุลที่เราควรรู้หลักๆตรงนี้นะครับ เนาะ อันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่แรงระหว่างโมเลกุลเนาะ อ่ะทีนี้ความแตกต่างระหว่างแรงภายในกับภายนอกถ้าเป็นตัวพันธะอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแรง ภายในเนาะยึดกันภายในโมเลกุลนะครับ ส่วนถ้าเป็นภายใจอะไร ถ้าเป็นตัวเส้นประแบบนี้เขาจะเรียกว่าแรงระหว่างโมเลกุลนะครับหรือว่าแรงภายนอก มันก็จะยึดระหว่างโมเลกุลที่1เห็นไหมโมเลกุลที่1เป็นก้อนนี้กับตัวโมเลกุลที่2แล้วก็ยึดระหว่างโมเลกุลอื่นๆนะเข้าด้วยกันเนาะ ทีนี้ไอ้ตัว แรงชนิดแรกที่เราควรรู้จักจะเป็นแรงพื้นฐานที่ทุกโมเลกุลมีเลยนะครับก็จะเรียกว่าแรงลอนดอนหรือว่าแรงกระจายเนาะ ซึ่งมันก็จะเกิดจากสภาพขั้วที่เกิดขึ้นเล็กน้อยเนาะเกิดจากการเคลื่อนที่อิเล็กตรอนไปมา ปกติอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่กระจายเท่ากันมันก็ไม่มีขั้วถูกปะแต่ตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเกิดการไหลเกิดการเปลี่ยนตำแหน่งอะไรขึ้นได้เนาะทำให้บางครั้งอ่ะอิเล็กตรอนสองฝั่งไม่เท่ากันมันก็อาจจะเกิดว่าตัวหนึ่งมีสภาพขั้วมากกว่าหรือว่าตัวหนึ่งมีสภาพขั้วน้อยกว่าก็จะเกิดเป็นบวกเป็นลบตรงนี้ได้ นะครับ พอมันเกิดอิเล็กตรอนไม่เท่ากันแล้วมันก็อาจจะเกิดการเหนี่ยวนำทำให้โมเลกุลเนี่ยเกิดสภาพขั้วชั่วคราวขึ้นได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแรงลอนดอนนั่นเองซึ่งทุกโมเลกุลมีนะครับ ทุกโมเลกุลมี ซึ่งแรงลอนดอนตรงนี้มันจะแข็งแรงตามตัวมวลโมเลกุลของสารเนาะที่เพิ่มขึ้น มวลโมเลกุลของสารหรือว่าตัว molar mass เนาะที่ครูสอนไปแล้วใน บทของปริมาณสารนะครับมวล molar mass นั่นเอง ที่เพิ่มขึ้น ยิ่งสารมันมีมวลโมเลกุลมากเท่าไหร่ตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นถูกปะ ทำให้มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ของไออิเล็กตรอนเนี่ยไหลเคลื่อนที่ไปมาได้เนาะ ทำให้ตัวแรงลอนดอนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะไปอีกเนาะ โอเคนะ ซึ่งไอตัวเนี้ยจะเป็นแรงหลักสำหรับตัว โมเลกุลที่ไม่มีขั้วซะส่วนใหญ่เนาะ เกิดกับตัวเป็นแรงหลักสำหรับตัวที่ไม่มีขั้วซะส่วนใหญ่เนาะ โอเคแต่ถ้าเป็นตัวระหว่างขั้วมันก็จะเกิดขึ้นระหว่างตัวโมเลกุลที่มันมีขั้วแล้วนะนั้นเงื่อนไขขั้นต่ำของการมีแรงระหว่างขั้วคือต้องมีขั้วแล้ว เช่นตัวนี้เนาะ HCl กับตัวซัลเฟอร์ตัวนี้เนาะมันก็จะเชื่อมจากตัวที่เป็นขั้วบวกขั้วลบกับตัวที่เป็นขั้วบวกถูกปะ อย่างนี้คือ partial เนาะไม่ได้ขั้วบวกลบชัดเจนเนาะตัวนี้คือเป็น บวกลบนิดหน่อยลบนิดหน่อยอันนี้คือจะเป็นบวกนิดหน่อยนั่นเอง เขาเลยใช้เป็นเครื่องหมายเดลต้า เนาะ ตัวนี้อันนี้ก็จะเกิดเป็นพวก สารที่มีขั้วเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะ ต่อไปถ้าเป็นพันธะไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเกิดกับพวกโมเลกุลที่มีขั้วนะแต่ว่าเป็นมีขั้วที่แรงมากชนิดพิเศษ นะครับถ้าเรามีไฮโดรเจนติดกับธาตุที่มี EN สูงๆเช่น FON อย่างเงี้ยอันนี้ EN โคตรสูงเลยดึงดูดอิเล็กตรอนโคตรดีเลย แต่ว่ามันจะต้องมีลักษณะที่ขนาดต้องเล็ก EN สูงแต่ในตัวคลอรีนเนี่ยมันก็ตกไปถูกปะเนื่องจากขนาดมันค่อนข้างใหญ่กว่าตัวอื่นมันอยู่คาบที่3แล้วเนาะขนาดมันค่อนข้างใหญ่ดังนั้น ไฮโดรเจนติด FON ธาตุ EN สูงและขนาดเล็กนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เชื่อมต่อกับสารอะไรก็ได้ที่มีตัว lone pair อิเล็กตรอนนะครับเช่นพวก FON ที่มีตัว lone pair เหมือนกันเนาะ เห็นไหมตัวนี้มี lone pair อิเล็กตรอน นะครับ ถ้าเจอ ไฮโดรเจนติดฝนเนาะไฮโดรเจน ติดกับพวกฝนติดกับธาตุ EN สูงเนี่ยมันสามารถเกิดไอตัวพันธะไฮโดรเจนกับ lone pair ของอีกโมเลกุลหนึ่งได้ถูกปะ ตัวนี้คือ hydrogen bond เนาะหรือว่าพันธะไฮโดรเจน นั่นเองนะครับ เห็นไหมง่ายๆคือมีไฮโดรเจนติดฝน นะครับแล้วก็ไอตัวไฮโดรเจนตัวนั้นน่ะ มันก็จะไปติดกับตัว lone pair ของอีกโมเลกุลหนึ่งนะเป็นเส้นปะไป เช่นครูเขียนอย่างนี้นะเห็นไหม มีไฮโดรเจน ติดกับ O ถูกป่ะตรงนี้ แล้วตัวไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะเกิดพันธะกับ lone pair ของอีกโมเลกุลหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เหมือนกันมีไฮโดรเจนติด O ปุ๊บไฮโดรเจนตัวนี้มันก็จะเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างตัว ไฮโดรเจนเองกับตัว lone pair ของอีกตัวหนึ่งถูกไหม กรณีของ HF ก็เหมือนกันเห็นไหมมันมี H ติดกับ O ในโมเลกุล มี H ติดกับ F ในโมเลกุลเนาะเห็นปะมันก็จะเกิดตัว แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนาะระหว่างสองตัวนี้ ในเมื่อตัวนี้มี lone pair อยู่ ปุ๊บก็จะเกิดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆยาวเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆเนาะอย่างนี้ นะครับ อันตัวนี้ก็จะเป็นกรณีที่มันเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ อย่างเช่นอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นแอมโมเนียอย่างเงี้ยเห็นไหม ตัวไฮโดรเห็นไหม H ติดกับ N ถูกปะติดกับธาตุ En สูงตัวนี้ไอตัวไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะส่ง lone pair ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันถูกปะ โอเคไหมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันและตัว lone pair เนี้ยก็อาจจะเกิดกับไฮโดรเจนอีกโมเลกุลหนึ่งได้เนาะ อันนี้ก็คือกรณีที่เป็นไฮโดรเจน ครับ ภายในโมเลกุลกันเองเนาะอันนี้คือแอมโมเนียภายในโมเลกุลกันเองมี N ติดกับ H มี H ติดกับ FON ติดกับฝนเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นการผสมสารอื่นก็ได้เห็นไหมมันมีกรณีเหมือนกันเห็นคือ H ติดกับ O อย่างเงี้ยเห็นปะ มันก็คือมีไฮโดรเจน bond นะครับระหว่างตัวไฮโดรเจนตรงนี้ เห็นไหมมีไฮโดรเจน bond ตัวนี้ก็เหมือนกันมีไฮโดรเจน bond ตัวนี้ก็เหมือนกันมีไฮโดรเจน bond แสดงว่าถ้าเราเขียนไฮโดรเจน bond อย่างนี้ได้เนาะเขียนไฮโดรเจน bond อย่างนี้ได้มันก็คือหมายความว่าไอตัวแอมโมเนียเนี่ยค่อนข้างจะละลายน้ำเหมือนกันเนาะ อาจจะสรุปว่าสารไหน ที่เกิด ไฮโดรเจน bond กับ น้ำหรือว่า H2O ได้อะมันก็จะค่อนข้างจะละลายน้ำได้เหมือนกันเนาะละลายน้ำได้เหมือนกัน ยิ่งแบบว่าแรงใกล้เคียงเท่าไหร่ยิ่งละลายน้ำเนาะอันนี้คือเป็นแรงระหว่างโมเลกุล นะครับ ถ้าเป็นกรณีของสารนี้นักเรียนสังเกตดูนะ เห็นไหมตัวนี้มีไฮโดรเจนติดกับ O ถูกป่ะเห็นไหมติดกับ O ติดธาตุ En สูง และตรงนี้มันมี lone pair ถูกป่ะงั้นไอตัวพันธะไฮโดรเจนมันก็สามารถเกิดอย่างนี้ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมไฮโดรเจนติดกับ O ปุ๊บ มันก็สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนตรงนี้ได้เนาะ อันนี้คือ H bond เหมือนกัน ปุ๊บปุ๊บนี้ถูกไหม ตัวนี้ก็จะเป็นแรงระหว่างโมเลกุลของแต่ละตัวเนาะ อันนี้เป็นการกราฟที่พลอตระหว่างตัวคาบเนาะ period หรือตัวคาบ กับตัวจุดเดือดนะครับ boiling point หรือว่าตัวจุดเดือดเนาะ เขามีการศึกษาระหว่างถ้าเรา สารประกอบที่เอาตัวไฮไดรด์เนาะสารประกอบไฮไดรด์ก็คือเป็นสารประกอบของไฮโดรเจนกับธาตุอื่นๆตามคาบต่างๆเนาะ เห็นไหมตัวคาร์บอนอ่ะดูเส้นนี้ก่อน คาร์บอนมันจะอยู่หมู่4ถูกปะหมู่4หมู่5หมู่4หมู่4ถูกปะหมู่5หมู่6ตัวนี้หมู่7อ่ะประมาณนี้เนาะคือคาร์บอนตรงเนี้ยมันอยู่คาบที่2ถูกปะ อยู่คาบ2ก็คือคาร์บอน ซิลิคอน เจอร์เมเนียม tin ถูกปะเห็นไหม เริ่มจากตัวคาร์บอนตรงนี้ไอ้แก๊งเนี่ยก็คือมันเป็นตัวที่ไม่มีขั้วหมดเลย นั้นตัวที่ไม่มีขั้วหมดเลยเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะยึดด้วยแรงตัวที่เป็นลอนดอนซะส่วนใหญ่ถูกปะ เห็นไหมว่ายิ่งคาบมากเท่าไหร่เห็นไหมคาร์บอนจับกับไฮโดรเจนซิลิคอนจับไฮโดรเจน เจอร์เมเนียมจับไฮโดรเจน tin จับไฮโดรเจน มันจับกับตัวที่มันคาบเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายิ่งคาบเยอะตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็คือมวลโมเลกุลยิ่งเยอะถูกปะ มวลโมเลกุล ยิ่งเยอะและถ้ามวลโมเลกุลยิ่งเยอะอะตัวแรงลอนดอนเองอะมันก็จะเยอะตามไปเรื่อยๆถูกปะ ถูกไหมเพราะว่าคาบเพิ่มมวลโมเลกุลมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ในขณะที่ตัวที่เป็นหมู่5บ้างล่ะ หมู่5เช่นตัวไนโตรเจน ฟอสฟอรัส อาร์เซนิก แล้วก็ Sb เนาะ นี่ N P AS แล้วก็ Sb เนาะไอตัว N เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วจุดเดือดโคตรสูงกว่าตัวอื่นถูกปะเห็นไหม จุดเดือดสูงกว่าตัวอื่นเนาะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวกราฟนะครับเพราะว่ามันเกิดไฮโดรเจนบอนด์ได้ไงจุดเดือดมันก็จะเด่นกว่าพี่ๆน้องๆของมันแม้ว่าตัวฟอสฟอรัสอาร์เซนิกหรือว่าตัวพลวงเองอ่ะมันจะมีคาบที่ สูงกว่าเนาะจริงๆไอตัวพลวงเนี่ยน่าจะชนะตัว ไฮโดรเจนบอนด์ได้เนาะเห็นไหม คือบางทีตัวที่มีขั้วด้วยกันเองอาจจะชนะไฮโดรเจนบอนด์ก็ได้ถ้ามวลโมเลกุลมันสูงมากๆเนาะแต่ถ้าดูแนวโน้มตรงนี้ก็คือไฮโดรเจนบอนด์ส่วนใหญ่มันจะสูงกว่า นะครับ ถ้าดูพวก หมู่7บ้างล่ะหมู่7เช่นฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนถูกปะ ตัวที่แน่นอนชนะอยู่แล้วคือ HF ถูกปะเพราะเกิดไฮโดรเจนบอนด์เป็นฝั่งสีม่วงเนาะ รองลงมาจะกลายเป็น HCl เนาะ แล้วก็ HBr อ่ะ HCl เนาะ HBr เห็นไหมว่า HCl แพ้ HBr ถูกปะจุดเดือดแพ้ เพราะว่ามวลโมเลกุลของ HBr เนี่ยมันหนักกว่า Br มันอยู่คาบล่างกว่าถูกปะ พอมา HI ไอโอดิกเห็นไหมมวลโมเลกุลมันเยอะกว่าทำให้ตัว จุดเดือดของมันเนี่ยสูงขึ้นปะจุดเดือดสูงขึ้น พอมาดูหมู่ 6 กันบ้างหมู่ 6 มีออกซิเจน ซัลเฟอร์เซเลเนียม แล้วก็เทลูเรียมถูกปะ อ่ะตัวบนสุดเลยน้ำไฮโดรเจนบอนด์โคตรสูงเลยถูกปะเห็นไหมมันจะสูงเกือบที่สุดเลย ถ้าเราเปรียบเทียบตัวง่ายๆ เป็น น้ำ HF แล้วก็ NH3 แอมโมเนียมนะครับ พอมาดูตัวนี้เห็นไหมเป็น H2S จุดเดือดมันต่ำลงถูกปะเพราะว่ามันไม่ได้มี H ติดฝนมันไม่ได้เป็นไฮโดรเจนบอนด์เนาะแต่มันเป็นแรงระหว่างขั้วเฉยๆเนาะ นั้นมันก็จะจุดเดือดประมาณนี้ แต่พอน้ำหนักโมเลกุลเพิ่มขึ้นคาบล่างขึ้น เป็น TE คาบล่างขึ้นอีกนั้นตัวมวลโมเลกุลมันเพิ่มขึ้น นะครับ จุดเดือดมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ อันนี้คือเป็นกราฟแนวโน้มนะครับ นั้นเราสามารถสรุปได้ว่า คือพื้นฐานเลยเนาะ ทุกสารน่ะจะมีไฮโดรเจนบอนด์เห็นไหมเป็นวงกลมใหญ่ ทุกโมเลกุลมี ทุกไม่ใช่ ทุกโมเลกุลมีแรงลอนดอนเป็นแรงพื้นฐานของโมเลกุลแต่ละตัวนะครับ ส่วนสารที่มีขั้วมันก็จะมีแรง ที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแรงระหว่างขั้ว แต่สารที่มีขั้วแรงๆเป็น H ติดกับ F อย่างเงี้ย FON อย่างเงี้ย H ติดกับฝุ่นอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีไฮโดรเจนบอนด์ที่มันแข็งแรงที่สุดนะครับ เนาะ สมมุติว่าสารชนิดหนึ่งอะทุกชนิดเลยมันมีไฮโดรเจนมันมีตัวลอนดอน ถ้าสารไหนมีขั้วหน่อย มันก็จะมีแรงระหว่างขั้ว แต่ถ้าสารไหนมีแรง แรงๆเลยอะขั้วแรงๆเลยก็จะเป็นไฮโดรเจนบอนด์ถูกปะ เช่นถ้าคุณมีน้ำอย่างเงี้ย น้ำอย่างน้อยมันมีแรงที่แข็งแรงที่สุดคือไฮโดรเจนบอนด์ นะครับ แถมมันก็จะมีแรงระหว่างขั้วด้วย ระหว่างขั้ว แล้วก็มันแน่นอนอยู่แล้ว แรงพื้นฐานที่ทุกคนมีก็คือแรงลอนดอนถูกปะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเรียกชื่อแรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยเขาจะเรียกชื่อตามแรงที่มันแข็งแรงที่สุด นะครับ ก็คือตัวไฮโดรเจนบอนด์ตัวนี้นั่นเองถูกไหม อันนี้ให้นักเรียนรู้ไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าตัวที่มีไฮโดรเจนบอนด์จะไม่มีลอนดอนจะไม่มีระหว่างขั้ว แต่จริงแล้วมันมีทั้งหมดเลย แต่ถ้าตัวที่มีแค่สารที่ไม่มีขั้วตัดจบปุ๊บมันไม่มีแรงระหว่างขั้วอยู่แล้วถูกป่ะเพราะว่ามันไม่มีขั้ว มันก็จะมีแรงหลักของมันคือจะมีแค่แรงลอนดอน เช่นตัวนี้เนาะ เช่นตัว C3H8 อย่างเงี้ยก็คือไม่มีขั้วมันก็จะมีแค่แรงลอนดอนอย่างเดียวถูกป่ะ เรียกตามแรงที่แข็งแรงที่สุดมันมีก็คือตัวแรงลอนดอนนั่นเองถูกไหม ปึ๊บอย่างนี้ โอเคนะนั้นสรุปความแข็งแรงระหว่างตัวแรงระหว่างโมเลกุลเราจะได้เป็น ไฮโดรเจนบอนด์ชนะอยู่แล้วถูกปะ ต่อไปรองลงมาคือระหว่างขั้ว ระหว่างขั้วนะครับระหว่างขั้วหนึ่งเราใช้ว่า dipole dipole เนาะ เผื่อใครได้เคยได้ยิน ต่อไปตัวที่อ่อนแอที่สุดก็คือลอนดอนถูกปะลอนดอน หรือแรงกระจายเนาะ dispersion นะครับ นี่จุดเดือดเนาะจุดเดือดมันก็จะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงระหว่างตัวแรงระหว่างโมเลกุลเหมือนกันนะครับ เช่น ถ้าครูดูนะ ตัวเนี้ยน้ำมีแรงระหว่างโมเลกุลที่แข็งแรงสุดคือไฮโดรเจนบอนด์ปะคือตัวนี้ อันนี้คือ H bond เวลาน้ำจะเดือดอ่ะนักเรียนเวลาน้ำจะเดือดมันจะทำลายแรงระหว่างโมเลกุลตรงนี้เนาะ ถูกไหมดังนั้นถ้าแรงระหว่างโมเลกุลมันยิ่งแข็งแรงมากเท่าไหร่เนาะ จุดเดือดของมันมันจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเท่านั้นถูกปะ ยิ่งถ้าเป็นสารที่อ่อนปวกเปียกเลยแรงมีแค่แรงลอนดอนโมเลกุลเล็กๆด้วยโมเลกุลไม่เยอะแรงลอนดอนเฉยๆให้ความร้อนไปนิดเดียวจุดเดือดมันก็เดือดแล้วถูกปะเพราะว่าแรงมันอ่อน แรงระหว่างโมเลกุลมันอ่อน นะครับดังนั้นตัวแรงระหว่างโมเลกุลเนี่ยมันก็สามารถบอกจุดเดือดของสารเราได้ด้วยเนาะถ้าพวกที่มีไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยจุดเดือดโคตรสูงเลยเพราะว่าแรงมันแข็งแรงมาก ทำลายยากต้องใช้พลังงานต้องใช้ความร้อนที่ค่อนข้างเยอะถึงมันจะเดือด รองลงมาก็คือเป็นตัวระหว่างขั้วเนาะ แล้วก็ตัวที่แป๊บเดียวเดือดเลยจุดเดือดต่ำมากเลยก็คือพวกที่ยึดด้วยแรงลอนดอนนะครับแรงลอนดอน นะยึดด้วยแรงลอนดอนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบตัวแรงระหว่างโมเลกุลของสารอื่นๆเนาะเห็นไหม ตัวไอออนิกเนี่ยก็จะมีพวกจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ค่อนข้างสูงนะพันกว่า ในขณะที่พวกที่เป็นโคเวเลนต์กันเองอ่ะที่เป็นแรงระหว่างโมเลกุลลอนดอนเห็นไหมประมาณ70กว่า แรงระหว่างขั้วเพิ่มมาหน่อยเป็น188ต่อไปถ้าเป็นไฮโดรเจนบอนด์เนี่ยโคตรสูงเลยถูกปะ เห็นไหมมันจะเปรียบเทียบกันแต่มันจะมีอยู่อันนึงที่เป็นพันธะ ตัวโลหะเนาะโลหะเห็นไหมค่อนข้างจะสูงกว่าแต่ไม่ใช่ทุกชนิดจะสูงกว่าตัวที่เป็น ไอออนิกเนาะอันนี้คือแล้วแต่ชนิดนะครับก็จะสูงเหมือนกันตัวโลหะกับไอออนิกเนี่ยโคตรสูงเลย แต่มันจะมีโคเวเลนต์อยู่ชนิดหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่า network covalent เช่นพวก เพชร diamond อย่างเงี้ยพวกแกรไฟต์อย่างเงี้ย จุดเดือดโคตรสูงเลยเห็นไหมสูงที่สุดเลยเนี่ย เนาะเขาจะเรียกว่าโครงผลึกร่างตาข่ายหรือว่า network covalent น่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมตัว covalent ตรงเนี้ยตัวอื่นอ่อนแอหมดเลยนะแต่ทำไมมีแค่ไอตัว network covalent ตัวเดียวเนี่ยที่จุดเดือดมันแบบว่าโคตรพุ่งเลยปะ 4,000 กว่า ชนะไอตัวโลหะชนะไอตัวไอออนิกอีกถูกไหม เดี๋ยวครูขอมุ่งไปตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บเอาไม่ใช่อ๋ออยู่นี่อ่ะตัว network covalent นะ ตัว network covalent เนี่ยก็จะเป็น covalent ที่มัน ยึดเหนี่ยวเนาะด้วยแรงภายในนะมันจะไม่ค่อยมีแรงภายนอกเช่นถ้าเป็นตัว diamond หรือว่าตัวเพชรอย่างเนี้ย องค์ประกอบพื้นฐานมันก็คือมีแค่คาร์บอนอย่างเดียวเนาะ เห็นไหมตัวเนี้ยไอตัวกลมๆตรงเนี้ยมันก็คือตัวอะตอมของคาร์บอนเนาะ อะตอมของคาร์บอนเนาะ อันนี้คือคาร์บอนคาร์บอนที่ต่อกันเป็นเตตราฮีรอนเห็นไหม มันต่อกันเตตราฮีรอนเรื่อยๆเลยถูกปะต่ออย่างนี้ แล้วต่อกันเป็นโครงผลึกร่างตาข่ายที่ค่อนข้างใหญ่ มันเลยเป็น giant โมเลกุลเนาะโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่มากต่อกันใหญ่มาก ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้จะยึดด้วยแรงระหว่าง แรงภายในก็คือจะเป็นพันธะโคเวเลนต์ตรงนี้เนาะ ซึ่งพอมาดูจุดเดือดของมันการที่เราจะ ทำให้มันเดือดได้เราจะต้องทำลายตัวพันธะที่เป็นแรงภายในของมันเนาะ ซึ่งแรงภายในแน่นอนอยู่แล้วว่าแรงภายในเนี่ยมันยึดกันแน่นมากยึดกันเป็นพันธะเลยถูกปะ มันไม่ได้ยึดอ่อนๆเหมือนแรงระหว่างโมเลกุล แล้วถ้ามันยึดกันแน่นอย่างเงี้ยการทำลายมันต้องใช้พลังงานที่เยอะต้องใช้ความร้อนที่เยอะเนาะถึงมันจะเดือด มันก็เลยทำให้พวกนี้จุดเดือดมันสูงมากจุดเดือดจุดหลอมเหลวมันสูงมาก อย่างเช่นคาร์บอนเนี่ยปาไป 4,000 แล้วถูกปะจุดเดือดโคตรสูงเลย หรือจะเป็นพวกที่เป็นตัวซิลิคอนออกไซด์เนาะ โอเคนะมันก็จะมีตัวซิลิคอนอยู่ตรงกลางแล้วก็ออกซิเจนล้อมรอบนะ พวกนี้จะเจอในพวกทรายเป็นหลักเนาะ ซิลิคอนออกไซด์ ซิลิคอนคาร์ไบด์เนาะซิลิคอนออกไซด์ซิลิคอนคาร์ไบด์หรือตัวแกรไฟต์เหมือนกันแกรไฟต์ตรงนี้เราจะเจอในพวกที่เป็นไส้ดินสอซะส่วนใหญ่เนาะ พวกไส้ดินสอต่างๆก็ประกอบด้วยคาร์บอนเหมือนกัน เห็นปะคาร์บอนประกอบเหมือนคาร์บอนเหมือนกันเหมือนกับตัวเพชรเลยแต่ว่าการจัดเรียงของโมเลกุลของมันมันจะค่อนข้างแตกต่างกันเนาะ ในตัวแกรไฟต์เนี่ยมันจะจัดเรียงเป็นคาร์บอนอะเป็นรูปหกเหลี่ยมอย่างเงี้ย หกเหลี่ยมแล้วมาต่อเป็นชั้นถูกปะ เห็นไหมมาต่อเป็นชั้นชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามต่อเป็นชั้นชั้นอย่างเงี้ย เนาะตัวคาแกรไฟต์นะครับ ทีนี้ตัวแกรไฟต์ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าปกติแล้วอ่ะ ตัวคาร์บอนมันมีสี่แขนถูกปะ เห็นไหมเกิดกับเพื่อนไปหนึ่งแขนเกิดกับเพื่อนไปสองแขนเกิดกับเพื่อนไปสามแขน คาร์บอนมันมีเวเลนซ์อยู่สี่เกิดกับเพื่อนไปสามแขน ดังนั้นมันจะมีอยู่แขนว่างอยู่แขนหนึ่งอ่ะถูกปะ แขนว่างอยู่แขนหนึ่งคืออิเล็กตรอนของมันถูกปะ อะตอมคาร์บอนทุกตัวที่เป็นตัวสีดำเนี่ยมีแขนว่างเหลือหนึ่งแขนทุกตัวหมดเลยถูกปะ ทำให้เวลามันต่อระหว่างชั้นเนี่ยเห็นไหมชั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นแผ่นที่หนึ่งเนี่ย ต่อกันเป็นแผ่นกับตัวที่เป็นแผ่นที่สองเนี่ยมันมีแขนว่างมันมีอิเล็กตรอนที่สามารถวิ่งผ่านได้ในตัว ระหว่างชั้นตรงนี้เห็นไหมมันมีอิเล็กตรอนที่สามารถวิ่งผ่านได้ นะครับระหว่างชั้น ทำให้การวิ่งผ่านของอิเล็กตรอนระหว่างชั้นเนี่ยมันเกิดการนำไฟฟ้าได้ นำไฟฟ้าได้แต่ไม่ได้ทุกทิศทางนะมันแค่นำไฟฟ้าระหว่างแผ่นเท่านั้น เพราะว่าในแผ่นกันเองอ่ะมันไม่มีอิเล็กตรอนเหลือถูกปะมันไม่มีอิเล็กตรอนที่สามารถวิ่งได้เนาะ ดังนั้นตัวเนี้ยสำหรับแกรไฟต์เองมันนำไฟฟ้าได้ เพราะว่ามันมีแขนหรือว่าอิเล็กตรอนที่ว่างสำหรับคาร์บอนหนึ่งตัวเนาะแต่ว่าเป็นการนำไฟฟ้าแค่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนาะเป็นแค่บางทิศทางเท่านั้น คือเฉพาะระหว่างชั้นในชั้นเดียวกันมันอิเล็กตรอนมันไม่ค่อยไหลไปมาได้สะดวกเท่าไหร่นะครับงั้นตัวแกรไฟต์เนี่ยจะเป็น network covalent ชนิดเดียวที่มันนำไฟฟ้าเนาะ เพชรเนี่ยอย่างเพชรเนี่ยก็ไม่นำไฟฟ้าเหมือนกัน ทรายก็ไม่นำไฟฟ้าไอตัวซิลิคอนคาร์ไบด์ก็ไม่นำไฟฟ้าเหมือนกันเนาะ เนื่องจากเหตุผลตรงนี้ นะครับการที่มีแขนว่างอิเล็กตรอนสามารถวิ่งได้อิเล็กตรอนวิ่งเนี่ยก็คือเป็นการนำไฟฟ้านั่นเอง โอเคนะ อ่ะทีนี้เรามาดูแรงระหว่างโมเลกุลกันแล้วที่ตัวแรงระหว่างโมเลกุลมันบอกอะไรเราบ้างนะครับมันบอกถึงสมบัติการละลายน้ำของเราด้วยนะ ถูกไหมเช่นอธิบายว่า สารทำไมน้ำมันเนี่ยไม่ละลายในน้ำเพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ย มันไม่มีขั้วถูกปะ และตัวน้ำเนี่ยมันมีขั้ว ทำให้ตัว สารที่ไม่มีขั้วกับสารที่มีขั้วตรงนี้ มันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่อนข้างแตกต่างกันเยอะถูกไหม และถ้าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยแตกต่างกันเยอะมันเวลาเอามาผสมกัน มันก็จะไม่ละลายกันเนาะ เช่นถ้าครูมีสารที่เป็นไม่มีขั้วเนาะเป็นตัว non polar เช่นตัวนี้ไม่มีขั้วครูเอาสารที่ไม่มีขั้ว มาผสมกับตัวที่มีขั้วเห็นไหมตัวนี้คือน้ำ เนาะน้ำคือมีขั้ว มันก็คือจะไม่ละลายถูกปะ not dissolve คือไม่ละลาย นะครับ แต่ถ้าครูเอาสารที่ไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว มาผสมกับสารที่ ไม่มีขั้วเหมือนกันถูกปะ มันก็จะละลายกันได้ถูกปะละลายกันได้ นั้นมันก็จะสรุปเป็นหลักการ like dissolve like เนาะ like dissolve like ก็คือมันจะบอกว่าสารที่มีขั้วเหมือนกันมันก็จะละลายด้วยกันได้เช่นน้ำเช่นสารที่มีขั้วละลายกับสารที่มีขั้ว สารที่ไม่มีขั้วก็จะละลายกับสารที่ไม่มีขั้ว นะครับแต่ถ้าสารที่มีสภาพขั้วต่างกันเนาะ มันก็จะละลายกันไม่ได้ถูกปะ อย่างนี้อันนี้คือใช้เป็นหลักการสารกรณีที่มันไม่มีขั้วนะครับมันก็จะสามารถใช้กับกรณีนี้ได้เนาะ นี้นักเรียนลองไปดูเพิ่มเติมแล้วกัน ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะ ทุกคนลองดูนะ ตัวนี้สภาพขั้วนักเรียนติ๊กได้เลยเนาะ ครูถ้าใครยังไม่แม่นลองไปติ๊กกับ ไปเช็คกับคลิป ก่อนหน้านี้เนาะครูพูดเรื่องสภาพขั้วไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คาร์บอนไดออกไซด์มันเป็นเส้นตรงเนาะหักล้างกันหมดนะไม่มีขั้วนั้นถ้าไม่มีขั้วเนี่ยแรงระหว่างโมเลกุลของมัน เนาะมันก็จะมีตัวที่เป็นแรง ลอนดอนอย่างเดียวถูกปะ ลอนดอนอย่างเดียวครับ ในขณะที่ตัวนี้ก็ไม่มีขั้วเหมือนกันมันก็จะมีแค่แรงลอนดอนอย่างเดียว อีตัวนี้มีขั้วแต่ว่ามันไม่มีไฮโดรเจนติดกับฝนถูกปะ ถูกไหมดังนั้นตัวเนี้ยมันก็คือมีแค่ลอนดอนก็เหมือนกันมีลอนดอนเหมือนกันแต่มีแรงที่แข็งแรงกว่าก็คือเป็นแรงระหว่างขั้วเนาะ ระหว่างขั้วนะครับ คลอรีนนี้ธาตุเหมือนกันอะตอมเหมือนกันมันไม่มีขั้วชัวร์อยู่แล้วถูกปะ งั้นมันมีแค่ตัวลอนดอนเฉยๆเนาะลอนดอน แอมโมเนียเห็นไหมไฮโดรเจนติด N มีขั้วชัวร์ถูกไหม นั้นตัวนี้แข็งแรงที่สุดก็คือ hydrogen bond ถูกปะแต่มันก็จะมีแรงพื้นฐานเหมือนกัน มี hydrogen bond มันก็ต้องมีแรงระหว่างขั้วนะครับ แล้วก็แรงที่แข็งแรงที่สุด เขาจะเรียกเป็น hydrogen bond ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นตัวนี้เป็น hydrogen bond นั่นแหละเพราะว่าเวลาเรียกชื่อเรียกตามแรงที่แข็งแรงที่สุดนะครับแต่อยากให้รู้ว่ามันมีแรงลอนดอนมีแรงระหว่างขั้วด้วย นะ SCN อะตอมต่างนะครับ มีขั้วชัวร์แต่ว่าไฮโดรเจนมันไม่ได้ติดกับ N ถูกปะมันมีตัวคาร์บอนมาเชื่อมนั้นตัวนี้มีแค่ตัวลอนดอนกับระหว่างขั้วนั่นเอง ระหว่างขั้วเนาะ ตัวนี้ไฮโดรคาร์บอนไม่มีขั้วชัวร์ถูกปะ CXHY นั้นตัวนี้มันก็คือเป็นแรงลอนดอนเนาะ ตัวนี้เห็นไหม C ต่อกับ S 3ตัวแล้วก็ต่อกับ O ถูกไหม ถ้าเราเขียนตรงนี้นะ C H H H O แล้วก็ต่อ H ถูกปะ ตัวนี้มีขั้วชัวร์เพราะว่า C ต่อด้วยอะตอมที่ต่างกันถูกปะ มีลอนดอนมีระหว่างขั้วชัวร์ แต่อย่าลืมว่าตัวนี้มันมีไฮโดรเจนติดกับ O ด้วยถูกปะ ไฮโดรเจนติดกับฝนด้วยนั้นตัวนี้มันก็จะมีตัว hydrogen bond เข้ามาด้วยเนาะ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เห็นไหมไฮโดรเจนเกาะกับ H เกาะกับ O ถ้าต่างกันไม่มี มีขั้วชัวร์ นั้นตัวนี้มีแรงลอนดอน แล้วก็มีตัวระหว่างขั้วด้วยถูกปะ ทีนี้พอนี้ข้อนี้คนส่วนใหญ่ผิดพลาดเยอะมากเห็นไหมไฮโดรเจนติดกับฝนไงติดกับ O มี hydrogen bond ชัวร์ ถ้า make sure จริงๆนักเรียนต้องลองวาดสูตรดู ถ้าวาดสูตรแล้วนักเรียนจะได้เป็นสูตรตัวนี้เนาะ ถูกปะ ไฮโดรเจนมันไม่ติดกับ O เลยหรือว่ามันมี C กั้นดังนั้นตัวเนี้ยไม่มี hydrogen bond นะอันนี้ระวังไว้หน่อย เห็นไหมตัวนี้ถ้าดูเร็วๆนะ C ต่อกับ S แล้วก็ต่อกับ C เนาะ อะตอมต่างกันอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราเขียนสูตรอย่างนี้ตัวนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนะนักเรียนอาจจะลองไปเขียนสูตรดู มันเขียนสูตรได้อย่างนี้ มันเป็นสารประกอบค่อนข้างจะเป็นอินทรีย์หน่อย ลองไปศึกษาดูนะอะตอมเกาะต่างกันอยู่แล้วมันมีขั้วอยู่แล้ว ถูกปะแถมมันยังมีแรงลอนดอน มีแรงระหว่างขั้วถูกปะ และอย่าลืมว่ามันมีไฮโดรเจนติดกับ H ด้วยถูกปะ นั้นตัวนี้มันก็จะมีไฮโดรเจนบอนด์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการดูแรงระหว่างโมเลกุลเนาะทีนี้ถ้าครูถามเรื่องการเปรียบเทียบจุดเดือดนักเรียนก็อาจจะลองต้องไปดูพวกแรงสรุปตัวจุดเดือดเนาะเพราะว่าจุดเดือดเนี่ยมันจะขึ้นตามความแข็งแรงระหว่างโมเลกุลนะครับ นี่ถ้าเป็นตัวลอนดอนกันเองอ่ะถ้าเป็นแรงเท่ากันเนาะ เราก็อาจจะถ้าแรง ระหว่างโมเลกุลเท่ากันเนาะ โมเลกุลเหมือนกัน นะครับให้เราดู เราต้องดูมวลโมเลกุลละ ยิ่งมวลโมเลกุลเยอะกว่ามันก็จะมีตัวจุดเดือดที่เยอะกว่าเนาะ นะครับเนี่ยลองไปทบทวนกราฟตรงนี้ดีๆมันสามารถสรุปแล้วก็ได้ข้อคิดอะไร ได้ข้อสรุปอะไรค่อนข้างเยอะเนาะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบท้ายบทนะครับในคาบที่จะถึงวันพรุ่งนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน